ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินค่ะ คลิปนี้เบนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหินทิเบต หรือว่าลูกปัดหินซีบีด ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วโลก จะมีที่มาที่ไปอย่างไรลองไปฟังกันค่ะ หินทิเบตหรือว่าลูกปัดหินซีบีด ซึ่งคำว่าซีแปลว่าความสว่างหรือการส่องแสงค่ะ นอกจากนี้เราอาจเรียกว่าหินดวงตาสวรรค์หรือจะเรียกว่าหินหิมาลัยก็ได้ค่ะ พบในประเทศแถบเทือกเขาหิมาลัย โดยเฉพาะทิเบต ภูฏาน สิกขิม ลาดัช เป็นต้นค่ะ เป็นหินที่คนโบราณทำขึ้นมาเป็นเวลานานมากกว่า 5,000 ปีมาแล้วค่ะ โดยตำนานเล่าว่าเมื่อสมัยแรกเริ่มของทิเบต ได้เกิดโรคระบาดอย่างรุนแรง จนชาวทิเบตได้รับความเดือดร้อนทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ในขณะนั้นเองมีพระนักบวชท่านหนึ่งเดินทางผ่านมา ด้วยความเมตตาสงสารชาวบ้านที่ต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก พระรูปนั้นจึงทำให้หินซีบีดหล่นลงมาจากฟ้า ผู้ใดที่มีความเชื่อมั่นในพลังวิเศษของหิน ก็จะปลอดภัยจากสิ่งเลวร้ายและหายนะทั้งปวงค่ะ เนื่องจากหินซีบีดกำเนิดจากทิเบต ซึ่งได้สมญานามว่าเป็นดินแดนแห่งหลังคาโลก ที่มีความใกล้ชิดกับสวรรค์ เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หินซีบีดเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องรางที่ล้ำค่าค่ะ หินซีบีดเป็นลูกปัดเก่าแก่ที่ใช้กันตั้งแต่ยุคลามะของทิเบตแล้วค่ะ โดยเขาจะนำหินอาเกตจากธรรมชาติมาทำให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ แล้วทำการเจาะรูนะคะ แล้วก็แต้มสีสันและเขียนลวดลายต่างๆ ตามความเชื่อลงไปค่ะ พร้อมกับที่ลามะจะทำการบริกรรมคาถาหรือว่าสวดมนต์ไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ จนได้เป็นลูกปัดหินซีบีดอันทรงคุณค่า ซึ่งขุมพลังอันศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ที่ลวดลายและการภาวนามนตราของนักบวชลามะค่ะ ลูกปัดหินทิเบตเริ่มเป็นที่นิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมากเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2547 เป็นต้นมาค่ะ รูปทรงของหินทิเบตก็มีหลายแบบค่ะ เช่น ลายกระดองเต่า ลายฟ้าดิน ลายเขี้ยวเสือ ลายเจ้าแม่กวนอิม ลายหนึ่งตา สองตา สามตา จนไปถึงลายเก้าตา ซึ่งมีความหมายเป็นมงคลทั้ง 9 ประการ ได้แก่เมตตา บารมี ความสว่างไสว ชื่อเสียง เกียรติยศ พลังอำนาจ ความสามารถในการควบคุมสิ่งต่างๆ การยกย่องสรรเสริญ และการแก้ไขปัญหาอุปสรรคค่ะ โดยลูกปัดหินซีบีดที่เก่าแก่จะมีราคาแพงและหายากมากค่ะ แต่ลูกปัดหินซีบีดที่พบเห็นอยู่ในตลาดหินทุกวันนี้ ส่วนใหญ่เป็นลูกปัดหินซีบีดที่ทำขึ้นใหม่ค่ะ หรือไม่ก็อายุอาจจะไม่เก่าแก่มากอายุไม่เกิน 100 ปีค่ะ ส่วนทางด้านความเชื่อเกี่ยวกับหินทิเบตนั้นขึ้นอยู่กับลวดลายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น ลายวงกลมนั้นหมายความถึงความสงบสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความสมดุลในชีวิต ลายสี่เหลี่ยมหมายถึงรากฐานของชีวิตที่มีความมั่นคงและความก้าวหน้าค่ะ ลายเส้นโค้งหมายถึงความละเอียดอ่อนของจิตใจ ส่วนลายตานั้นเปรียบเสมือนเป็นดวงตาของเทพเจ้า ซึ่งจะมองเห็นได้ทุกทิศทุกทางเพื่อปัดเป่าพลังงานด้านลบได้หมดทุกทิศทุกทางนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวทิเบตยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า หากหินที่เราสวมใส่เอาไว้กับตัวเกิดหักตรงกลาง นั่นก็หมายความว่าหินนั้นได้รับเคราะห์แทนเราแล้วค่ะทำให้ผู้สวมใส่แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหินทิเบตหรือว่าลูกปัดหินซีบีดลวดลายหลากหลาย แล้วก็แฝงไปด้วยความหมายดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ